สวัสดีครับ มาดูการปลูกตะไคร้ในเข่งนะครับ สำหรับตะตะไคร้ที่เราเลือกที่จะมาปลูกก็เป็นตะไคร้ ที่ซื้อจากตลาดทั่วไปนะครับ อันนี้เก็บมาจากตู้เย็นแช่ไว้ก็หลายวันแล้วนะครับ ก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะครับ ตะไคร้ก็ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ได้นะครับ ตะไคร้ที่จะนำมาปลูกนะครับ ไม่จำเป็นต้อง นำไปปลูกทั้งต้นนะครับ คือผมจะใช้แค่ประมาณสองนิ้วนะครับ ผมจะตัดออกประมาณสองนิ้วนี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็จะตัดเฉียงนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มีน้ำไปเกาะนะครับ ถ้าน้ำเกาะก็จะทำให้ มันเน่าได้นะครับ นี่ก็จะ เฉียงประมาณสี่สิบห้าองศานะครับ ส่วนส่วนที่เหลือนะครับก็สามารถไปทำกับข้าวได้นะครับ จะไปทำต้มยำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาดูส่วนที่จะนำไปปลูกนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่ามีกาบใบก็หุ้มถึงโคนเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเอากาบใบออกเพราะว่า ส่วนของรากนะครับ ก็จะงอกออกจากส่วนของโคนนะครับ ส่วนของ ของหัวข้างล่างนะครับ นี่ครับผม ครับอีกอีกต้นก็เหมือนกันนะครับ ก็แกะกาบใบออกอ่า ต้นนี้นะครับ อันที่สามนะครับอ่าแกะไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดาย อ่าเพราะว่าจะเป็นส่วนของโคนนะครับ ก็จะเป็นที่ของ กิ่งแขนงนะครับ แล้วก็รากที่ออกมานะครับ ตอนนี้ผมจะลองบากใช้มีดบากประมาณสองที่นะครับ เพื่อจะเพิ่ม จุดที่รากออกมานะครับ คือรากก็จะออกมาเยอะขึ้นอ่า แล้วก็ตอนนี้ต้นค่อนข้างหัวค่อนข้างโตนะครับ ก็จะมี จะเห็นได้ว่ามีตาออกมานะครับ ก็คือส่วนนี้ก็คือจะแตกแขนงออกมา ผมจะใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ หักครึ่งหนึ่งแล้วก็ไปเสียบที่ตูดนะครับ ก็คือก่อนที่จะแช่น้ำผมจะเสียบไม้จิ้มฟันไว้นะครับ ก็คือ เป็นการ ให้มีพื้นที่สำหรับ รากที่จะงอกออกมานะครับบางที รากก็จะ งอกลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะ ไม่โดนขอบแก้วนะครับ นี่นะครับ คือจะช่วยค้ำค้ำรากไว้นะครับ ค้ำยันไว้ ก็นำไปแช่น้ำเปล่านะครับ แล้วก็นำแก้วไปตั้งไว้ที่ที่ร่มก็ได้นะครับ อย่าให้ร้อนมาก ก็น้ำก็ใส่ไม่ไม่เยอะนะครับ แค่เลยข้อมานิดหน่อยนะครับ เท่าที่ชี้นะครับ อ่าเป็นไงครับตอนนี้ วันที่สี่นะครับ วันที่สี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้นก็จะเริ่มสีเขียวขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีใบยาวขึ้นมานะครับ ตัวนี้ต้นเล็กสุดนะครับ ก็จะเห็น มีแขนงออกมาหนึ่งแขนงนะครับ แต่ว่าจะยังไม่มีรากเลยนะครับ โอเคครับ มาดูอีกต้นนะครับ ต้นที่ใหญ่ขึ้น จะเห็นได้ว่าความสมบูรณ์ก็จะเยอะขึ้นนะครับ ก็คือจะมีแขนงหนึ่งแขนง แล้วก็จะมีรากออกมา กี่รากนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ สี่รากแล้วนะครับ โอ้โห ครับ แต่ต้นเล็กก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะครับอย่าไปทิ้งนะครับ ทีนี้อีกต้นนะครับตอนนี้เป็นต้นที่ผมใช้มีดบากไว้นะครับก็คือ จะเห็นได้ว่ารากออกมาเยอะมากเลยนะครับ ก็มีกิ่งแขนงออกมาหนึ่งแขนงเหมือนกันนะครับ ผมจะแช่น้ำไว้อีกหนึ่งวันนะครับวันที่ห้าผมจะเอามาลงดินนะครับ เอาวันนี้วันที่ห้านะครับเอามาลงดินแล้วนะครับ ก็ดินก็เป็นใช้ดินถุงธรรมดานะครับแล้วก็ผสมพวก ใบไม้แล้วก็พวก แกลบดิบนะครับ พรวนดินให้ร่วนซุยนะครับ ก็ถ้ามีปุ๋ยคอกก็อย่าลืมผสมไปด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้ เป็นสารอาหารให้กับต้นตะไคร้นะครับ ก็ขุดขุดหลุมนะครับให้มัน พอสำหรับ ต้นตะไคร้นะครับ คือรากตอนนี้เราก็ไม่ได้ไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะฉะนั้นรากก็จะ มีความแข็งแรงนะครับเป็นระยะที่เหมาะสมในการเอาไปลงดินนะครับ ครับเสียบไปเลยนะครับ ก็กดดินให้แน่นนิดนึงนะครับกันมันล้มทีหลังนะครับ ก็ปลูกผมจะปลูกไว้ห่างๆนะครับเพราะว่า เวลามันมันแตกกอเนี่ยก็คือจะได้ ไม่ไม่ ไม่ไปชนกันเองครับ สำหรับเข่งที่ใช้ปลูกนะครับก็นำไปวางไว้ที่มีแสงรำไรนะครับเพราะว่า ตอนนี้คือต้นเนี่ยก็ยังไม่แข็งแรงมากนะครับเพราะว่ารากก็ยังสั้นอยู่ ทีนี้ถ้าไปโดนแดดมากเนี่ยก็อาจจะทำให้ตายได้นะครับ ผมก็โรยแกลบดิบนะครับ เพื่อรักษาความชื้นในดินนะครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ ต่อมาก็รดน้ำทุกเช้านะครับ วันละครั้งก็ได้นะครับ วันที่สิบสามนะครับตอนนี้ใบก็เริ่มยาวขึ้นนะครับ ก็เห็นว่าจะเห็นได้ว่าปลูก สามต้นก็งอกทั้งสามต้นเลยนะครับคือ ค่อนข้างจะปลูกง่ายนะครับสำหรับตะไคร้ ครับมาดูครับแขนงก็เริ่มยาวขึ้นนะครับเห็นนะครับแขนงก็ แตกจากข้างๆนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกับจะมีสองแขนงออกมานะครับ อีกแขนงหนึ่งอยู่ในกาบใบนะครับเนี่ยครับ ก็คือถ้าให้ดีก็ต้องเอากาบใบออกตั้งแต่แรกนะครับ มันจะได้โตได้ได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ต้นเล็กสุดนะครับ เห็นไหมครับว่าก็ยังปลูกได้เหมือนกัน วันที่ยี่สิบสี่นะครับก็เห็นไหมครับว่า ใบเริ่มยาวขึ้นนะครับยาวประมาณหนึ่งฟุตกว่าๆนะครับ ทั้งสามต้นเลยนะครับ อ่า ก็ผมได้นำ นำต้นมาปลูกเพิ่มนะครับ เห็นไหมครับ ต้นเล็กๆ อ่า คือต้นนี้ แยกกอมาจากอีก อีกกอหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดปลายออกเหมือนเดิมนะครับ เอาไว้ทำ ทำกับข้าวเหมือนเดิม แล้วก็นำมาปลูก เพื่อที่จะได้ ได้โตเร็วขึ้นนะครับ อ่า ปลูกเพิ่มอีกสองต้นนะครับ จะมีต้น อีกต้นหนึ่งอยู่ ข้างหลังนะครับ มันจะต้นเล็กๆ เตี้ยๆนะครับ ช่วงนี้ผมจะเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ จะเป็นปุ๋ยสูตร อ่า สิบห้า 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 นะครับ เพราะว่า จะได้ช่วยบำรุงทั่วๆไปนะครับ บำรุงรากด้วยนะครับ เพราะว่า อ่า ต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับ ตอนนี้เป็น ตะไคร้ที่ปลูกไว้อีกเข่งนะครับ ที่ว่าปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ปลูกไว้สองต้นก็เริ่มโตแล้วนะครับ นี้ผมก็ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้าง วันนี้ก็ให้น้ำฝนรดไปนะครับ อ่า ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ และช่วงนี้ก็อย่าลืมตัดใบอย่าให้มันยาวเกินนะครับ เพราะว่าบางที เวลามีลม ลมแรงก็จะทำให้ต้นล้มได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ดูกันมาถึงจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ